ออกกำลังกายผิว
ขึ้นไปเลย
เอาเอาเอา
มาแล้ว
นายกครับ ไม่จำนะแต่ชื่อที่ได้ยินอยู่ สมัยก่อนสมัยผมอยู่สำนักงานเลขาตอนที่ท่านพรศักดิ์ใช่ไหม
อ๋อครับครับครับผมไปไปบ่อย
ครับผมเพราะตอน ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและทีมงานนะมีท่านที่ปรึกษา มีรองนายกนะฮะ มีมีทีมสจนะฮะ
นี่ประธานสภา
ประธานสภานะครับ แล้วก็ผมวิสารภูลศิริรัตน์นะครับก็ย้ายจากผู้ตรวจราชการกระทรวงมานะก็ ก็เป็นครั้งแรกที่ลงมารับราชการเลยเพชรบุรี <laughs> เลยเป็นก็แต่ว่าชุมพรก็มาหลายครั้งหลายรอบทั้ง มาทำงานแล้วก็มากฐิน มาศึกษาดูงานมาเรียนรู้อะไรต่างๆนะ จริงๆก็ปีหกสามก็เคยขอมาทีแล้วชุมพร หกสามเคยขอคำสั่งออกมาชุมพรจริงๆนะฮะก็เลยได้มา พึ่งใบบุญมารบกวนขอความกรุณาท่านในการร่วมกันทำงานเพื่อพี่น้องชาวชุมพรนะแต่ก็ เห็นว่า ก็ตั้งแต่ก่อนมาแล้วเนี่ย พอมติครม.ออกแล้วเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูข้อมูลอะไรต่างๆดูถึงกลับไปบ้านทั้งวันทั้งคืนนะก็พยายามเรียนรู้ชุมพรให้ มากที่สุดนะฮะแล้วก็โชคดีนะที่ว่ามี นายกด้วยนะฮะ มีคนฝากผมกับท่านคงน่าจะหลายคนอยู่นะแล้วก็มีคนนู้นฝากมาคนนี้ฝากไปฝากมาแม้กระทั่งวันเมื่อวานไป เมื่อวานก็ไปงานศพเล็กเนี่ยฮะทางไปรดน้ำศพในวันอาทิตย์มาเนี่ยก็มีคนฝากทางนี้มานะว่า ให้ให้เขามาดูผมด้วยฮะผมไปดูคนที่เคยทำงานร่วมกันในหลายๆที่นะฮะแล้วก็เรียนท่านก็มีคนขอมาทำงานด้วยอีกหลายๆคนนะด้วย ด้วยที่ว่าเคยทำงานร่วมกันแล้วก็ก็เห็นถึง ไปกันได้ฮะแต่ผมก็บอกว่าก็ท่านก็ผมยินดีรับทุกคนที่มีความตั้งใจมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวชุมพรนะ เพราะว่าในการทำงานเนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้ผู้ว่าเนี่ยเขาให้มาเดี๋ยวนี้มาเป็นเป็นคนประสานคนร่วมกันทำงานคนนำในการทำงานคนผลักดันในการทำงานถามว่าเป็นมีปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ใช่ไหมฮะ มาช่วยกันแก้นะสิ่งที่มันควรทำและยังไม่ได้ทำมาช่วยกันทำสิ่งตัวไหนที่ทำไปแล้วไม่ดีก็มาแก้กันใหม่นะแล้วก็ตัว ถอยๆกันหน่อยนิดนะ ในอำเภอขึ้นมานี่ก็อำเภอมันก็จะสัมผัสกับพี่น้องประชาชนสัมผัสกับทาง บรรดาพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆมาก็จะอยู่กลุ่มมีเพื่อนมีอะไรต่างๆที่ต้องทำงานให้ได้นะ นั้นแต่มันก็จะอาจจะต่างจากท่าน ผู้ว่าที่อีกหลายๆท่านที่มาจากหลายๆทางนะแต่ผมเรียนว่าในสายที่มาจากทางปลัดอำเภอในอำเภอเนี่ยและอีกแนวหนึ่งนะก็จะเป็น อยู่กันด้วยความเข้าใจกับองค์กรปกครองท้องถิ่นนะเพราะว่าเราอยู่กันมาตลอดในพื้นที่จับเดินกันมาด้วยกันตลอดนะพี่นะ ทำงานมันไปไม่ได้เข้าใจหมดนะ เห็นว่า ตัวไหนที่มันแล้วก็ผมก็เชื่ออย่างนึงนะว่ากระแสของบ้านเมืองเนี่ย วิวัฒนาการของบ้านเมืองนี่มันไป ไปในทางที่องค์กรท้องถิ่นมีบทบาทมากขึ้นนะครับ ท่านดูที่ราชบุรีนะคือมันดูแล บรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะได้สักวันหนึ่งนะแต่ว่าเมื่อมีความพร้อม ในเรื่องในการทำนะแล้วก็ขอบคุณนะที่วันที่มาเนี่ยท่านกรุณาอำนวยความสะดวกให้หลายๆอย่างนะฮะก็ อาจจะวันวันนั้นใครมาก็เจอไม่ทันบ้างคนนู้นมาคนนี้ตามมากันตลอดนะเป็นกำลังใจนะเห็นเห็นลงมาไกลหน่อยคราวนี้นะฮะแต่ว่าคนที่มาเขาเขามี
ครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ผมนพพร ดุสิตครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรพร้อมด้วย ท่านประธานที่ปรึกษานายกอบจท่านประธานสภาและก็ในส่วนของเพื่อนสมาชิกสภา นะครับก็ในนามพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรต้องขอต้อนรับท่านผู้ว่า นะครับที่ได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่นะครับโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วน ท่านก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะว่าการทำงานในภาคของ ส่วนของจังหวัดก็ดีหรือว่าในศูนย์สั่งการแพทย์ฉุกเฉินอบจ ก็มีครับแล้วก็ในส่วนของการถ่ายโอนภารกิจรพสต นะครับรอบนี้เรารับมาสิบเจ็ดแห่งก็เพิ่งถ่ายโอน มาเมื่อวานนะครับแล้วก็เรามีในส่วนของกองสาธารณสุข นะครับแต่เรามีฝ่ายในเรื่องบรรเทาสาธารณภัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของการบริหารส่วนจังหวัดอย่าได้เกรงใจนะครับเพราะว่าของผมโชคดีนิดนึงว่าผมจะมีสจใกล้บ้านประธานชมรมนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดชุมพรเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งเทศบาลอบต นะครับแล้วก็เทศบาลเมืองเทศบาล ตำบลนะครับก็อยู่แนวทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเราในส่วนท้องถิ่นเนี่ยครับมันก็จะไปในแนวทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตกราบเรียนผู้ว่าไว้แค่นี้ขอบคุณครับ
ท่านก็เป็นคนร่วมงานกับท่านนะฮะอย่างนายกปุ้มเนี่ยคุยกันเราก็ร่วมงานกันมาตอนแรกก็ไม่ทำกันจากจากงงๆกันอยู่จนจนจนแบบทำแบบ
อ่ะกล้องนี้นะคะ
อุ้ยมันสะท้อนแสงนะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวน้องขออีกรูปนึงได้ไหมคะ